ยกไหวไหมฮึบฮึบ
โอ้
เออมุน action ดีๆเออเดี๋ยว
ได้แล้วโอเค
บุญ
อ่าโอเคเนี่ย
ครับ
วันนี้น้องดาวได้ของโปรดอีกแล้วนะคะ
ลง ลงมาเป้า
พี่หลงกินไม่ได้พี่หลงไม่ต้องมานอนเฝ้าเลย
มีไอ้นี่ไงมีข้าวโพดให้เขา
อ๋อนี่ไงขนมข้าวโพดน้อง
เขาเอาลงยังเขายังยัง
อันนี้มาครั้งนี้กี่กิโลนี่ ร้อยกว่า
ร้อยเดี๋ยวก่อนหนึ่งร้อยก็ห้ากิโล
เอาทำไมมันดูมันเหมือนไม่เยอะ
น้อย
มันลูกใหญ่ไง
ก็ลูกคราวนี้ลูกใหญ่ๆคัด
คัด
อีก
คัดแต่ลูกใหญ่มา
เฮ้ยอีลูกใหญ่เมื่อกี้ตั้งเท่าไหร่เก้าโลอ่ะ
เออ เออถือเจ้า
อ๋อลูกที่น้องจะให้น้องดาวกินใช่ไหม
เจ้าตอนรับเป็นปี
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เดี๋ยวจะให้ดูมันใหญ่
ค่ะโอ้มารอบนี้นะคะร้อยกว่าโลนะคะ
อย่าไปโดนรถเขานะ
รอบที่แรกรอบแรกร้อยโลนะคะรอบนี้ร้อยกว่าโล
ร้อยหนึ่ง มันร้อยกับห้ากิโลใช่ไหมเดี๋ยวต้องถามเซม
ใช่ใช่
ใช่
โอ้โห เอฟ ซีมาจากจันทบุรีนะคะ
ไอเอ จ้ะมาออกก็ตั้งหกโมงกว่าๆเนาะ
อืมค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ จะกลับ
บุญบุญบารมีดาวทำไมเยอะแท้ได้กินทุเรียนตั้งร้อยกว่าโล
อืม
เอ้ยก็ไปให้เขาทำบงทำบุญใส่บงใส่บาตรให้บ้าง
เอ๊ะเหมือนเหมือนเหมือนทุกครั้งที่ไปใส่
เอ อ
โอ้มามาครั้งนั้นก็ได้บุญได้พระอาจารย์
แจกเพื่อนด้วยให้พระอาจารย์ถวายพระอาจารย์ไปวัด
พระอาจารย์ที่วัดอยู่วัดป่า
ไป
ด้วย
ด้วยแล้วก็อยู่ที่บ้านเกิด
วัดเอาไปวัด
ค่ะ
ด้วย
เอาไปเลย แหมมันแก้วซื้อข้างทางข้างทางอย่างนี้นะไม่แพง
ค่ะแพง
แถวบ้านถูก
โอ้ยถูกใจจันจ้าเลยพี่ดาวพี่ดาวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพ่อขนทุเรียนเสร็จก่อนลูกเดี๋ยวมาเก็บภาพสวยๆ แป๊บหนึ่งลูก
นะ
พี่หลง พี่หลงหนูจะกินอะไร
พี่หลงเดี๋ยวมีขนมอ่ะ
เดี๋ยวเอาขนมไหมลูกขนม เฮ้ย
โอ
มั้นนั่งเฝ้าคือแท้
ยดู จันจ้าหนูจะกินทุเรียนไหม
จนได้กินทุเรียนเป็นไหม
อ้าวเขาออกกันแล้วเหรอ
สุก
นู่นค่ะหนูวางไว้ตรงนู้นค่ะขนมอ่ะ
มันสุกหรือยัง
มันเป็นขนมข้าวโพดใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ทุเรียนเนี่ยมีมีลูกสุกไหมนี่
น่าค่ะ ลูกสุกมาแล้วนะมีชำแหละมาแล้วไว้ให้น้องดาวเดี๋ยวค่อยป้อนน้องดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยป้อน
เอา เดี๋ยวค่อยๆดูนะเพราะว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าสองถึงสามวันบางทีเนี่ยมันไปเจอเปลือกหนามันหนาอยู่แล้วหน้านี้
ค่ะ
พอหนาแล้วบางทีเราดมไม่ค่อยได้กิน
พี่คะระวังน้องดาวยื้อดึงเด้อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวรอพ่อก่อน โอ้นี่ไงลูกใหญ่โอ้
ลูกนี้มั้งที่ว่าเก้าโล
เอาลุงขนลงมาไว้ดากรถกันเออเดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วก็ไอ้ลูกนั้นให้เขากรีดมาจากร้านแต่ว่ามันยังห่ามๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นตัวน้องดาวไม่ได้
โอ้โหดูลูกทุเรียนแต่ละลูก
วันนี้คัดเข้ามา
เธอชื่ออะไรคะ
โอ้ ชื่อพี่หลงค่ะ
พี่หลงเหรอคะไปหลงมาจากไหนเนี่ย
หลงไม่รู้ว่าหลงมาจากไหนตั้งแต่น้องดาวตัวเล็กๆอะค่ะ
หลงป่ามา
โอ้ดูลูกทุเรียนแต่ละลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกนี้หน่อย
โอ้ตามตามลุงดำไปเลยตามลุงดำไปเลยตามพ่อไปเลยไปเอาน้องดาวมาให้พี่เขาเลยเดี๋ยวให้ลุงขนเองเหลือไม่เยอะแล้ว
นี่ ลูกนี้แหละหนักมาก
โอ้โห
ดูนะ น้ำหนัก
แม่แม่ไปดูลูกนี้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นลุ้นลุ้นทุเรียนตื่นเต้นกับทุเรียน อู้ว่าลูกนั้นใหญ่แล้วนะ ลูกนี้เท่าน้องดาวเลย
ผมว่า ผมว่านะอิ่มทั้งพระอาจารย์อิ่มทั้ง
ไอ้
ญาติพี่น้องอิ่มทั้งโรงเรียน
ไอ้ไอ้ลูกลูกนี้มันออกยาวเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้เนื้อเรามองไม่เห็นนะเราไม่รู้
ค่ะโอ้ยนั่นโดนทรายเสกแล้วพี่เขาโดนทรายเสกแล้ว
ไม่ได้ผมไม่อยู่ไม่อยู่ด้วยไม่ได้ดาวนะ
<laughs> ดาวมาร้ายนั้นลูกนึงพ่อ
เออ
อย่าอย่า
นั่นลูกนึง
อืม
ลูกเดี๋ยวให้เขามาก่อน
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาเอฟซีไม่รักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุเรียนเดี๋ยวให้ทุเรียนลูก
ทุเรียนเดี๋ยวทุเรียน
โอ้แต่ละลูก เอฟ ซี เอ๋ย
ก็ดูครั้งนั้นมันเหมือนกับ
คราวคราวที่แล้วโอ้แกะไม่ทันน้องดาว
มันเยอะนะ
ชักดิ้นชักงอโอ้โห
มันเยอะ
แล้วอีกลูกนึงนะไปดู
เดี๋ยวตะกร้าดิในตะกร้า
มีร้อยกว่าโลใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องแกะก่อนไม่งั้นไม่ได้
นั่นลูกนั้นแก่แล้ว
นี่กรีดมาให้แล้ว
ไหน
เนี่ยลูกเนี้ย
กินแล้วใช่ไหม
กรีดแล้วเพียงแต่ว่า
น้องดาวอย่าทำพี่เขานะโยนทรายใส่พี่เขาทำไม
ไม่ต้องแกะแกะก่อนไม่ไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวดังงอนอีก
ในตะกร้าหมดแล้วใช่ไหม
ยังในตะกร้า
อ่าโอเคงั้นพ่อไปเอาน้องดาวมาเลย เดี๋ยวให้ลุงแกะทุเรียนให้เดี๋ยวขนไอ้นี่ลงก่อน
เราขนออกให้หมดยังอีกยังอีก
เดี๋ยว
จ้า
ยังอยู่เลย
ยังยัง
โอ้โห
จริงอ่ะ
จริงอีกสาม
อะไร
โอ้อยู่อีกสามลูก
ลูก
มารอบนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะมาลูกที่แล้ว
ใช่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 
อ่าแม่
เลือกลูกใหญ่
เอฟ ซี ไม่ได้คัดมาให้รอบนี้คัดมาให้เลยมีแต่ลูกบิ๊กๆเลย
คัด คัดคัด
เราอยากลูกเล็กมากกว่ามันจุเยอะมาก
ลูกเล็กอร่อยกว่า
มันจะได้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะ
เปลือกมันจะบางลูกเล็ก
วาง
อื
โอ้ยสวยแต่
ฝาไง
ม
เปลือกบาง
อันนี้มันเปลือกหนา
สงสัยอาจารย์อยู่ที่บ้านดูคลิปผมสงสัยต้อง
น้ำลายไหลอีกแล้ว
อาจารย์ดูคลิปเหมือนกันนะอยู่ที่บ้านเกิดพอดีก็เห็นคลิปก็อยากว่า
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เอาไว้ไปใส่บาตรหน่อยเด้อ
แล้วบ้าน บ้านเกิดอยู่ไหนอะ
อยู่ชุมพลบุรีครับ
ที่ไหนนะ
อยู่อำเภอ
อยู่อำเภอชุมพลบุรีค่ะค่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
อ๋อไม่ได้อยู่ที่นี่กันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ทำไมมันตัวใหญ่จังเนี่ยฮะ
อ่าครั้งก่อนผม ผมก็ได้ใส่บาตรอยู่ที่ที่วัดป่านี้ด้วยแล้วก็อยู่ที่บ้านเกิดด้วย
พับก่อนนะ
อะไร
จับพับก่อน
เอาครับก่อนนะ
ติดดินไหม
ไหนทำไปเลย
เฮ้ยอย่าหมุนไปหมุนมาบ่ได้พับจักเทื่อดอกเบิ้งว่ะ
พักยังไงก็ได้ใส่ไปนี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวเผื่องวดหน้าจะได้มีของคุมมา
อ๋อค่ะ ทุเรียนจันนี่ของแท้อยู่แล้วรอบก่อนอย่างหวาน
ใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะฉ่ำอยู่นะ
บอกมองไม่เห็นข้างในเราก็ไม่ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ ฉ่ำอยู่ค่ะฉ่ำอยู่
เอาใส่เลยอันดับแรกนะเป็นอะไร
เยอะอยู่
เดี๋ยวให้พ่อดาวไปเอาน้องดาวมากินทุเรียน ลุงแกทุเรียนให้แน่นั่นแกใส่ถาดบ่ซ้ำบ่ได้ดอกบ่ท่านใจ
ฮัลโหลจะกินอะไรลูกอยากกินอะไรคะ
ไอ้ข้าวโพดกรอบเขากินได้ไหมเนี่ย
ดูสิน้องดาว
พอโดนล้วง
กลัวกลัวติดเหงือกน้องอะค่ะกลัวติด
อะไรล่ะ
เพดาน
ค่ะเพดาน
เอ๊ะมันโดนน้ำมันน่าจะนิ่มนะ
ลองมาให้ชิมดูก็ได้ค่ะสักอันสองอัน
ปวดอะไรคะ
ใครอ่ะใครใครร้องเนี่ย
น้องดาวค่ะ
อ๋อเหรอ
เตะเตะเป็นด้วยนะเตะเป็นด้วยนะน่ะ
โอ้โหเนี่ยลูกหลาน
เนี่ยล้วงแต่กระเป๋านะคะเหมือนในคลิปไหม
จะล้วงกระเป๋าเลยเหรอ
เหมือนในคลิปไหม
ฮะ
โอ
โอ้จะล้วงกระเป๋าเลยเหรอ
้ แม่เสือสาวล้วงแต่กระเป๋าหน้าหน้าหนูหนูอยากได้ในกระเป๋า
ตังเหรอ หนูจะเอาตังเหรอ
ถูกสอนให้ล้วงกระเป๋าแต่มาล้วงกระเป๋า
โอ้ยเก่งตั้งแต่เกิดค่ะล้วงกระเป๋านี่อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มีกระเป๋าลูกไม่มีกระเป๋า
เอาแล้วเอาแล้ว ตายแล้ว
ใส่อาหารไปกินแล้วใส่ปาก
อ่านี่ลูกมาเร็วเร็วเอาตังค์
ตังต้องรอพ่ออีกเลยค่ะ
เดี๋ยวกินใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวน้องเอาเข้าปากแต่เร็วมากนะหยิบปุ๊บ
อืม
แหมจันจ้าเนี่ยเนี่ย
นี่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  โอ้โหไปดึงเสื้อเขาอ่ะอ่ะอ่ะกระดอกเคาะหน่อยสิอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวรอพ่อแป๊บหนึ่ง
กระดอก
จ้าไม่มีกระเป๋าหยอกเล่น
อ่ะอ่ะ
ไหนจ้าเหมือนเมื่อเช้าก่อนน้องมีของกิน
หวัดดีเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อเช้าทำได้แต่ตอนนี้จะทำได้เดี๋ยวป่าเดี๋ยวหนูไปเอาขนมมาให้กิน
จันเจ้าจ๋า
นี่ไงขนมอยู่กับพี่เขานี่
จันเจ้าจ๋ามาหายายหน่อยจันเจ้ามัน
อ่ะ
อาจ้าก่อนเร็ว
จันเจ้ามานี่เร็วๆนะ
กินเป็นหรือเปล่ายัง
นะ
อาจ้าก่อน
ใส่ปากใส่ปาก
เออไหน
ไม่ต้องใส่ให้ในปาก
เดี๋ยวเขาใส่เองเอ
โอ
เอ้ยทำได้ทำได้ทำได้
้ โอ้เก่ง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 
เอ้ ย
เขากลัวติดไม่เขา
เออ
ต้องต้องมีความรับรับด้วย
กลัวติดเพดาน
ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก
ลองลองให้
อ้อยเคี้ยวไม่ได้
แล้วทิ้งเลยลูกโอ้
ยะอุ้ยงานมีตั้งนาน
ออกออกมาข้างนี้ออกมาทางนี้น้องดาวนะออกมาข้างนี้
คราวที่แล้วเขาบอกจับงาจับงาได้ไง
เขาเล่นแต่ว่าเขายังไม่ ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ
ยังกินไม่เป็น
อ๋อรถเกะกะใช่ไหม
ไหนนะ
ไม่อะค่ะ
มานี่นี่มาหาแม่ทางนี้
แล้วเขากินอะไรกินนมเหรอ
แต่ได้เอาเอารถออกได้นะ
เขากินแต่นมเลยตอนนี้
กินนมแม่เหรอลูก
ครับ
เอาคราวหน้าซื้อนมมาสิ
อืม
อือฮะ
เฮ้ยเขามีนมดูแม่เขาจะนมมันเลอะนั่นน่ะ
โอ้จะพยายามกิน
จะไปเก็บกินอีก
ใช่ค่ะจะพยายามกิน
จะพยายามกินไม่ได้เหรอลูก มันไม่มีฟันเหรอลูก ไปแล้วยังไม่เป็น
ดูน้ำลายเดี๋ยว
จะไล่มา
อ่ะที่มันจะลดออกยังไงเออ
ไม่รู้
สงสัยพี่เขาจะเคลื่อนรถออกพี่ว่าจะเคลื่อนรถออก
เฮ้ย
ไปออกไหนไปตรงนู้นเหรอ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ทุเรียนมา
ตอนนี้นะคะไปดูลูกทุเรียนนะคะที่แม่ซี ซื้อมาฝากน้องดาวนะคะโอ้โหลูกเบ้อเร่อเลย
ทุเรียนมาฝาก มีทุเรียนไหมน้ำลายไหลเอ้ยน้ำตาไหล
ลมไงครับลม
อุ้ยรองเท้าลูกไม่ใช่อุ้ยรองเท้าลูก
มันดมรองเท้าอีก
ไหนทุเรียนอยู่ไหนทุเรียนอยู่ไหนไปดูสิ หาทุเรียนแล้ว
ไหนทุเรียนหนูอยู่ไหน ของใครเนี่ยของแม่หรือเปล่าของแม่หรือของหนูกองเบ้อเร่อเนี่ยนี่นี่อ้วนอ้วนมานี่
เอ้า ไม่ขี่มันจะอยู่ไหมนี่
มันต้องขีดอีกข้างหลัง
เอาเอาต่อไป
จะอยู่ไหมเนาะ
เอา
นี่นี่มาดูที่กองทุเรียนใครเนี่ย
เอาเอา
เออใช่ต้องขีด
ตาเหลือกแล้ว
โอ้ยดูนะคะกองทุเรียนของน้องดาวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ทุเรียนของข้าน้องดาวบอก
ดูดูตามองแล้ว
โอ้
ตาจำเรืองมองแล้ว
ทุเรียนลูก
ทุเรียนของข้าน้องดาวบอก
เดี๋ยวได้กินทุเรียนลูกเดี๋ยวได้กินทุเรียนนี่นี่ทุเรียนนี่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 
อย่าใจเย็นลูกใจเย็น
หรือจะกินข้าวโพดก่อน
ลุงแค่อยู่ลุงแค่อยู่ ลุงแค่อยู่ลุงแค่อยู่
ได้บ่ลุง
ผมก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนดาว
น้ำลายไหลลงไปนู่นเลย
เอ๊ะดาว
โอ้ยน้ำลายไหล
ลุงแค่อยู่เดี๋ยว
เอ๊ะ แม่ซีป้อนต่อต่อต่อ
ถอยลูกถอยถอยถอยดูนะ
โอ้นี่สวยมากเลยนะ
โอ้
โอ้สวยมากเลย
ครับก่อนเร็วครับก่อน
ครับ
ครับ
จะมีเสียงครับไหมอ่ะ
ครับ
ครับ
โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล
แล้วแล้วเดี๋ยว
น้ำลายไหลเย้ยเลย
เดี๋ยวลูกรอแป๊บเดียว
เดี๋ยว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 
อุ้ยน้ำลายหยดติ้งติ้งเลยอ่ะดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ว
ป้อนป้อนครับป้อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ห้ามนอนนะไม่เอานะไม่บังคับนอนอีกนะ
อะไรอ่ะ
ไม่จับนอนบังคับกินอีกไม่เอาอีกป้อน
จะอ้อนจะอ้อน
อ๋อ
ได้ไหมอะลุง
เอา action ก่อนเลย action ก่อนจับ
ตายตายตาย
โอ้
สวยมาก
เออ
โอ้ย
จับ
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นเห็นทุเรียนพุ่นเห็นปักยางรอพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หนึ่งสองสามดีใจไหม
ครับ
เออดีใจไหมเอาดีใจหนึ่ง
นี่ นี่ดูเนี่ยมันใหญ่
เอ
ครับ
อดูท่ายางรอโอ้
เอาดีใจหนึ่ง
ไหนคะ
ดูที่มันใหญ่มาก้
โอ ภูมันใหญ่มากเลยนะอ้วน ดูดิ
เดี๋ยว เอาดีใจไหมได้อยากกินทุเรียนอ่ะดีใจไหมหนึ่ง่
หนึ ง
สอง
สองสาม
โอ้ตาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาเหลือกๆตาเหลือกๆเออ
เออใส่ปากใส่ปากเออให้แม่ตีใส่ปาก
อุ
เออ้
ยของอร่อยหนู
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคอยก่อนลูกหนาปึ๊กเลยเธอสองลูกเนื้อสอง
เออ
เฮ้ยเมื่อวานได้ยินข่าวว่าท้องไม่ค่อยดีวันนี้ทำไมตาเหลือกใส่ทุเรียนอ่ะ
ไปไปกินข้าวนอนก่อนมามามายืนด้านนอกกันเลยก่อนมา
ใครอยากกินทุเรียนไหนโชว์หล่อๆให้ดูหน่อย
ดูที่น่ะ
ขึ้นยกขึ้นดีใจไหมฮึบ้
โอ
ฮึบยกไหวไหมฮึบ
ดีใจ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 ลูกโอ้
ฮึบ
โอ้ เอ้ยเฮ้ยตาเพิ่นพี่พับพี่พับนะเพิ่นได้กินเฮ้ยเพิ่นน่ะเออ เออ
ดีใจ ดีใจดีใจ เดี๋ยวก่อนลูก
เอ
แหมลูกนี้ได้สะใจจริงๆ
อ
อืมดีใจ
เออดีใจทำตาปิบปิบทำตาปิบปิบ
หนึ่ง หนึ่งสองฮึบ ดีใจหนึ่งฮึบ ฮึบ ดีใจฮึบฮึบฮึบดีดีฮึบ
อะไรอ่ะ
ขึ้นได้ไหม
ฮึบ
ขึ้นได้ไหมโอ้ดีใจครับหนูเห็นทุเรียน
เอา
เหมือนแม่ เอฟ ซี จะเหมาสวนมาให้น้องดาวได้เลยนะคะรอบที่สองแล้ว
เขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยพอสิ้นเดือนเนี่ยของจะไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
มีมันก็
ไม่สวยเหรอคะหรือว่ายังไง
ครับแอวหวานให้ดูหน่อยแล้วอยากกินทุเรียนแล้ว
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อื
แอวหวานให้ดูหน่อยเอา
มมันจะอ่อน
ดาว
อุ้ยทางนู้นเอหวานแล้วดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ย เออเอหวานก็เป็น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวแกะอยู่
จะกินได้หมดวันนี้เลยเหรอ
แกะอยู่ครับ
ดูดูดูตาจำเลืองเลยฮะ ดูดูตาเหลืองอะไร ไปดูน้องอีก
ของหนูทั้งหมดเลยของหนูทั้งหมดเลยไม่ใช่ของจันเจ้าของหนู
ของหนูหมดแล้วลูก
เออของหนูหมดเลยไม่ใช่ของจันเจ้าเนี่ยของหนูหมดเลยทั้งแผงเลยทั้งกองเลยของหนูคนเดียว
ของหนูคนเดียวแล้วมีลูกใหญ
เดี๋ยวทยอยทยอยกินเอา
่
รอบนี้ลูกใหญ่
ครับจะเริ่ม
โอ้โห
ครับเราลองทำนิดครับ
ครับก่อน
เออ
เออ
อาปากอาปากเอออาปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าปากอ้าปาก
โอ้ยอาปากใส่อย่างดีเลย
เอา เออ
เนี่ยเดี๋ยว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 
เออ ลมมันแรงนะ
โอ้ยอันเล็กๆให้จันเจ้าชิมหน่อยพี่ดาว
เนี่ยเนี่ยนี่นี่อันนี้สวยลูก
อันนี้ของหนูโอเค
อาปาก
ชอบของชอบค่ะของโปรด
ของของโปรดไงของชอบ
ไหนดูจันเจ้าดิ
เอาแบ่งให้จันเจ้าด้วยเอาขอบคุณครับเร็ว
ไหนไปดูจันเจ้า ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
ไป
ไหนไปดูจันเจ้าดูจันเจ้าก่อนพ่อดูจันเจ้าก่อน ดูจันเจ้าก่อน
อ่ะเจ้าอ่ะ
มีเคี้ยวเคี้ยวได้จันเจ้าก็กินได้
กินเล็กนิดเดียว
ไปเคี้ยวเคี้ยวหมอบหมอบเลย จันเจ้าเคี้ยวหมอบหมอบเลย อุ้ย
เอาเปล่า
เลี้ยงไหวกันไหมเนี่ยรู้จะกินผลไม้ตั้งแต่เด็กเลย โอ้ กินทุเรียนตั้งแต่เด็กเลย กิน
อุ้ยกินสิ
เคี้ยวนุบเหน็บนุบเหน็บเลยอุ้ย อุ้ย
แม่แป้งไม่ถึงเลยสิ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูปอกให้กินก็ได้ของแม่แป้ง โอ้ยกินทุเรียนอ่ะเด็กสามเดือนกินทุเรียนเป็นแล้วโอ้โหเก่งจัง กินไปแล้วชิ้นหนึ่งไง
อ่ะลูกลูกลูก
เออว่าไม่เอาเลย แม่แป้งขอแม่แม่แป้งโยนมันแก้วก็ได้ค่ะ โยนมันแก้วก่อนก็ได้ค่ะ เอาพี่เขาถ่ายรูปยัง พี่เขาเก็บภาพกับน้องดาวยังยังไม่ใช่หรอ อุ้ยติดใจทุเรียนละสิ ตัวเล็กติดใจทุเรียนละสิ ติดใจทุเรียนละสิ
เออมึง action ดีๆดีๆเออ
ของหนูทั้งหมดเลยครับทุเรียนที่กองอยู่
มองแคบเออของหนูของหนูเออ
ของหนูทั้งหมดเลยไม่มีของใครเลยใช่ไหมดาว
เออ
เออของจันเจ้าก็ไม่ใช่ของแม่แป้งก็ไม่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออของพี่เดือนก็ไม่ใช่เออต้องบอกว่าเป็นของดาวคนเดียวนะ
ฮะ
ป้าไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่
มองมาจับไปขยับไปมันแคบไป
อ่ะเอาเอาหันหันหน้าอ่ะอ่ะ
อ่ะบนจับไปครับเอาเอาลงครับ
โอ้โอ้โอ้
จับไปครับมองมองมาทางนู้นดาวจับไปครับ
อ่ะดาวดาวไปไหน เดี๋ยวจะทับขวดก่อนลูก
จับไปครับเออมองบน
ได้ได้ได้อ่ะเอาใหม่
เออสูงเออจับไป
อ่ะอ่ะ
ได้แล้วโอเค
ครับ บน
อ่าโอเคเนี่ยอ่ะ
ครับ
ให้แล้วนะครับ
ลูกละสิบกว่าโลนะคะมารูปรอบนี้ ลูกละสิบกว่าโล
ไปลองดู
โอ้โห
เยอะแล้ว
เขาอันนี้เขาลองชิมดู
เดี๋ยวหนูหนูหนูชิมนิดนึง
ไปลองเลย ลูกนึง
ให้พ่อดาวเอาไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนชิมนะคะทุเรียนจันทร์นะคะโอ้โหดูแต่ละภูนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ดูแต่ละลูกนะ โอ้มีแต่ big big ทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี ดู แต่ละลูกนะคะ ไป เราจะไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนกัน เป็นไง เด็กกินย้อนบารมีดาวเด้อสิบอกแซบกับแซบหวานกับหวาน
เต้ากินหรือยัง
เห็นเจ้ากินเยอะเลยค่ะ แม่แป้งจ้าก่อนจ้าสวยๆ
อ่ะ
เอ้ยลูกกินนมอยู่ประกาศจ่ายแห้ง
จะได้กินนี่ไหมลูกขอนิดหนึ่ง
พอแล้วฉันเจ้าเยอะนะ
แค่แตะแตะ
ใช่
อืมจะแต่แต่เฉยๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันเร็ว
โอเคได้เอา ค่ะสวยๆ
ค่ะ
ค่ะสวยๆก่อนไม่งั้นไม่ได้กิน
ค่ะ
ค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะโอ้
แม่แป้งสิค่ะแม่แป้งมีเสียงอยากกินโอ้ย ตาย
มือยังไม่แข็งกำของกินยังไม่ได้
ยังไม่ยังไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ
โน่นเดือนก็อยากได้มา
เดี๋ยวไปให้พี่เดือนเดี๋ยวไปให้พี่เดือนตอนนี้ จะไปให้พี่เดือนต่อ
น้องพี่เดือนอ๋อเขาตกมันเหรอ
ครับผมจะตรงมันแล้วครับ
ยา กระหมับยังบวมอยู่ค่ะแต่ยังไม่ตก
อันนั้นนั่นก็ลูกเขานั่นน่ะ
โอ้วิ่งตาม วิ่งตาม
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม พี่เดือนสวัสดีครับก่อนลูก พี่เดือนครับแล้วเหรอ
ครับ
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 เออ ฟินฟินหน้าฟินฟินพี่เดือนฟินนะวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะ แม่ เอฟ ซี นะคะที่มาจากจันทบุรีนะคะที่เอาทุเรียนมาฝากน้องดาวเป็นรอบที่สองแล้วนะคะรอบแรกร้อยโลรอบนี้ร้อยกว่าโลนะคะ
ร้อยกิโล ก็
ขอบพระคุณมากๆเลย
บุญบารมีน้องดาวทั้งนั้นนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่รักและเมตตาน้องดาวนะครับอ่าน้องดาวได้เลยแล้วเนาะน้องดาวก็จะพ่อกับแม่ดาวก็จะพาไปทำบุญนะครับแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้วก็แบ่งให้พ่อแม่แล้วก็ทำบุญด้วย
ทำบุญ นะคะ
นะครับก็
บุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้นะคะก็ขอหนุนนำครอบครัวของท่าน
ใช่ แม่แม่ที่เอาทุเรียนมาก็ถือว่าท่านก็ได้ทำบุญแล้วก็ได้ต่อบุญไปอีกนะครับ
นะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆ
ใช่ครับผม
ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะการงานการเงินก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะตลอดปีตลอดไป
นี่แหละเอฟซีนะครับการที่เราได้ให้ได้แบ่งได้ปันนะครับมันเป็นบุญต่อ
มันก็ได้มาเรื่อยๆนะ
ได้มาเรื่อยบุญต่อใจ
ถึงอาจจะได้มาไม่ทีละเยอะแต่โหไม่เยอะได้ยังไงร้อยรอบแรกร้อยโลรอบสองร้อยกว่าโลโอ้อาจจะมีรอบสามรอบสี่นะถ้าน้องน้องดาวชอบอ่ะ
ทำบุญไปเรื่อยแม่ โอ้เดี๋ยว
พอเดี๋ยวถูกหวยก่อน
พอแล้วมาขอแล้วมันหมดแล้วนี่ มันหมดแล้วจันเจ้าหมดแล้ว
ฉันเจ้าหมดแล้วลูก
น้องดาวแจ้งไว้แต่ว่าผมไม่อยู่ด้วยนั่นแหละเข้าไปไม่ได้เพราะพื้นที่ของเขาก็ปล่อยอิสระ อ่ะดูเราดู
เออเจ้าเอาไหมเนี่ย
เอาไหม
ชอบล้วงกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
ตังค์เลยเออได้ตังค์จริงๆไหม
ว้าเก่งเก่งเก่งหนูเก่งมากหนูทำสำเร็จ
เอาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งพ่อแบ่งพ่อแบ่งพ่อ ให้พ่อ
แบ่งพ่อด้วย
ดาวเข้าปากอะไร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี บอกตะเลินทำไมสอนลูกได้ดีจัง เอฟ ซี มาทีไรล้วงกระเป๋าทุกที <laughs> เก่งนะเนี่ยฉลาดด้วยนะน่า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 
ฮะ
จับหน่อยให้แม่แม่แม่ที่จับหน่อยลูก
โอ้โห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 
เคยเคยคอมเมนต์ในไลฟ์สดไหมคะเผื่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากรู้ว่าเป็นใคร ไม่เคย
เดี๋ยวเดินดู
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นดูเฉยๆ
ดูเฉย
โอเคค่ะ
อ้าวถ้ากดอะไรวะกดไลค์กดแชร์ได้
กดไลค์กดแชร์ ได้
แต่
คอมเมนต์ไม่เป็น
คอมเมนต์ไม่เป็น
ทำอย่างอื่นทำไม่เป็น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ดูให้ท่านเป็นก็ดี
ค่ะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้คนทำให้คนที่ยังไม่มา
จับกด
<laughs> เฮ้ย
หยุดตรงนี้สิขอถ่ายรูปหน่อย
เอออยู่นิ่งๆหน่อย
มันต้องหลอกหลอกหลอกน้องยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยขอ
หลอกมันให้เรายืนแล้วก็เราไปยืนข้างๆ
อ่ะอ่ะ มามาตรงนี้มา
เออ อ่า
มา
มันจ้ามานี่รู้ไหม
มาตบหัวป้าซิมหน่อยมา นั่นไงนั่นไง
ก็ดึงขา
มามามา เอาละเอาละเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะดึงผม
นะไปล้วงถุงกางเกงไม่ได้นะกระเป๋ากางเกงนะไม่เอานะ
แรงมันเยอะแรงช้างมันเยอะ
โอ้โหแล้วโตเลย
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ
โตโตโตเร็วมากโตเร็วมาก ครับ